ครับพี่น้องที่รักและเคารพครับ ท่านลองฟังเทปชุดนี้ดูนะครับ จากท่านด็อกเตอร์พลโทพงศกร ท่านได้พูดเหมือนกับที่ผมได้พูดไว้เปียบเลย นั่นก็คือการให้ทางรัฐบาลเนี่ยสั่งการ ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เช่นกรมการปกครองโดยผู้ว่าราชการจังหวัดโดยนายอำเภอ ปลัด นะอำเภอปลัดจังหวัด รองผู้ว่า และก็หน่วยงานความมั่นคงทำการสำรวจครับ สำรวจทุกพื้นที่ ที่มีพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาติพันธุ์เขาเข้าเข้าออกออกเนี่ย โดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เขามีญาติพี่น้อง กลุ่มที่เขามีพื้นที่อยู่อาศัย กลุ่มที่เขาถูกยัดเยียดให้ไปทำบัตรแรงงาน ทำพาสปอร์ต ซี ไอ แล้วต่อมาได้รับการยกเลิกเนี่ย คนเหล่านี้สมควรที่จะได้บัตรสีชมพูหรือบัตรสิบปี นะครับ เพื่อที่จะแยกคนเก่าคนใหม่ออกไปนะฮะ ท่านพงศกรท่านพูดชัดเจน เพราะฉะนั้นรัฐบาลนี้ไม่ฟังครับ หน่วยงานกรมการปกครองของกระทรวงมหาดไทยไม่เข้าใจ ว่านี่คือบริบท ที่เราจะต้องเร่งดำเนินการ นั่นคือการแก้ไขปัญหา นั่นคือการดูแลรักษาเกี่ยวกับเรื่องของ ความมั่นคง อย่างที่พวกท่านท่านอ้างกันอยู่นี่แหละครับ แต่ปรากฏว่าคนเหล่านี้มึนนะ แล้วก็ไม่ดำเนินการ สุดท้ายเนี่ยมันจะปะปนกันไปหมด ไม่รู้ใครเป็นใคร นั่นคือความพินาศชิบหายที่มันจะเกิดขึ้นกับชาติบ้านเมือง และนั่นคือความล่อแหลมอันตรายต่อปัญหาความมั่นคง ยาเสพติด ค้าอาวุธ คอลเซ็นเตอร์ และแน่นอนครับปัญหาที่จะตามมาคืออาชญากรรม แล้วเราจะไม่รู้เลยว่าใครก่อเหตุ ถ้าพวกเขาเหล่านี้ไม่สามารถทำมาหากินได้ ดังนั้นท่าน จะเก็บเรื่องนี้เอาไว้เพื่ออะไร หรือต้องการที่จะเป็นแหล่ง ทำมาหากินโดยการรีดการไถระวังนะครับ ผมจะเปิดโปงให้ดูว่ามีจุดไหนมีพฤติกรรมอย่างนี้บ้าง คอยติดตามดูก็แล้วกันครับ
ข้างนอกแต่ที่เรากำลังพูดถึงนี่ก็คือการหนีออกมาจากการการรบชั่วคราวตรงนี้ครับซึ่ง เราจะใช้การลงทะเบียนเพราะเราเชื่อว่าคนเหล่านี้จะกลับไป เพราะเวลาที่ข้ามมาเนี่ยจริงๆเขาข้ามอยู่กับบ้านญาติเขา กะเหรี่ยงนี่ก็อยู่ฝั่งไทยนี่กะเหรี่ยงในฝั่งไทยเยอะไปหมดเลยคือพวกนี้เป็นญาติกันหมดรู้จักกันหมด แต่เพียงแต่ว่าถ้าไม่ดูให้ดีเนี่ยจะทะลักเข้ามาข้างใน นะอันนี้ก็เลยก็อันนี้ก็อีก step หนึ่งเราลงทะเบียนให้หมดซะมันก็จะอยู่ตรงนั้นแต่ที่จะทะลักเข้ามาก็คือคนที่เป็นพม่า ซึ่งไม่ใช่กะเหรี่ยง อ่าเขาไม่มีบ้านอยู่ตรงริมชายแดนไงอีกพวกนี้จะเข้ามา โดยที่หนีหนีออกมาเดี๋ยวนี้ก็มาซื้อคอนโดเห็นเห็นบ้านจัดสรรชอบแล้วคอนโดรู้สึกจะเริ่มคึกคักกันใหม่แล้วเพราะว่าคนนี้มาซื้อเป็นพม่าที่มีเงิน ซื้อตอนนี้ก็จะถือพาสปอร์ตอะไรต่างมาแล้วแต่ พอซื้อเสร็จแล้วเนี่ยก็จะพาสปอร์ตจะขาดกลายเป็นผู้หนีนะครับอันนี้รัฐบาลต้องเคลียร์ซึ่งนี่ก็ผมก็ทำเรื่องนี้อยู่กำลังจะเสนอรัฐบาลไปว่าต้องเคลียร์เรื่องนี้ เพราะว่ามันไม่สามารถจะบอกให้เขากลับไปที่เนปิดอว์ได้อีกหรอกเพราะว่ามันกำลังรบกันอยู่ ไอ้พาสปอร์ตจะขาดอายุแล้วกลายเป็นคนคนเถื่อนหมดเลยเป็นล้านล้านคน ทำยังไงถึงจะกลายเป็นเรื่องปกติอันนี้ต้องทำนังอาจจะมีเอกสารยืนยันรับรองสถานะก็อีกแบบนึงอันนี้ก็อีกพวกหนึ่ง แต่อีกพวกหนึ่งก็คือคนในนี้เองเนี่ยก็เป็นคนที่มีข้าราชการเก่าเป็นนักธุรกิจเป็นนักวิชาชีพเป็นพวกหมอพยาบาลวิศวกรเยอะแยะไปหมดเลยซึ่งพวกเนี้ย มันไม่รู้ทำอะไรเพราะมันไม่มีสถานะ ก็ต้องมีอาจจะต้องมีการตกลงใจที่จะมีวิชาชีพเป็นการเฉพาะให้เขา เหมือนกับว่าสมมติคุณเป็นผู้ช่วยหมอไหมเป็นผู้ผู้ช่วยพยาบาลมีเงินเดือนไม่ถึงกับหมอพยาบาลของเราแต่สามารถทำงานได้เลย เขาโดยโดยการยื่นวุฒิของเขาเขาก็จะอยู่ในประเทศไทยเป็นแรงงานซึ่งทดแทนการเป็นสังคมสูงอายุของไทยตอนนี้เราไม่มีคนที่จะทำงานพวกนี้แล้วมันหมด เราก็ต้องการคนนี้คนคนนี้คนหนุ่มสาวทั้งนั้นเลยเอาเข้ามาช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจให้ไทยไปไปได้แล้วก็ต่างคนต่างช่วยกันนะครับ แล้วสมมติว่าเขาจะต่อยอดเขาก็มาเรียนเป็นเป็น ประกอบวิชาโลกศิลป์ของไทยในเรื่องหนึ่งแต่ว่าขั้นต้นเนี่ยเอาเท่าที่มีวุฒิของเขามาทำประเทศไทยได้ก่อนวิธีการนี้ก็ทำให้ทั้งทั้งตัวเขาเองสร้างสังคมไทยไปได้นะครับมันก็มีหลายขั้นตอนนะแต่แรกที่บอกว่าก็คือคนที่หนีตายแท้ๆเลยเนี่ยจะไปต่างประเทศไปตะวันตกนี่จบไปแล้ว แล้วก็มีที่เกิดสงครามเกิดสงครามนี่ก็อยู่ที่ริมชายแดนต้องขึ้นทะเบียนเพื่อเขาอยู่ตรงนี้ถึงเวลาก็กลับไปผู้ที่ทะลักเข้ามาข้างในที่เรา ตอนนี้ยังไม่มีรายชื่อเลยนะเพราะว่ามันเป็นเข้ามาแบบไหนก็ไม่ทราบแล้วก็ไม่มีการ ไม่ได้เข้าระบบแรงงานด้วยเราไม่ได้เข้าระบบที่ริมชายแดนด้วยไอ้จะต้องต้องทำการลงทะเบียนให้หมดแต่เราต้องตั้งเงื่อนไขสำคัญที่ผมก็พูดไปหลายที่แล้วว่า จะต้องรัฐบาลต้องประกาศครับว่าจะไม่มีการส่ง ผู้ที่เข้ามาในประเทศไทยเนี่ยกลับไปอย่างไปมีความเสี่ยง เพราะว่าเดิมนี่เราจะใช้วิธีการบอกให้กลับไปอยู่เรื่อยเข้ามาแล้วให้กลับไปอันนี้มีเรียกว่ามีความเสี่ยงจริงๆผิดกฎหมายไทยเรื่องเรื่องของทรมานและอุ้มหายนะผิดกฎหมายไทยด้วยอันนี้เท่าที่ก็ไม่ค่อยเข้าใจกันจริงๆต้องแก้ทั้งเลยรัฐบาลต้องประกาศเลยไม่มีเรื่องนี้จะไม่มีการส่งไปไหน นะครับส่งไปตามที่ท่านอยากไป นะแล้วท่านอยากกลับพม่าท่านไปท่านอยากไปตะวันตกท่านก็ไปขอขอวีซ่าวีซ่าไปเราไม่ว่ากันอย่างนี้ต้องคิดแบบนี้แล้วที่เหลือขึ้นทะเบียนให้หมดว่าคุณอยู่ประเทศไทยนะ เป็นปกติคนต่างชาติที่อยู่ประเทศไทยเข้ามา ปัจจุบันนี้เราก็มีมีบัตรชมพูให้ใช่ไหมคนต่างชาติเข้ามาจะมีเลขหลักพิเศษของเรานี่แหละ ซึ่งเขารู้ว่าเขาเป็นคนต่างชาติแต่ว่าปีบัตร อันนี้เราต้องการให้มีบัตรทุกคน จะรู้เขาเป็นใครแล้วเราจะได้คุมได้นะครับอันนี้ต้องต้องทำให้เป็นเรื่องใหญ่ตอนนี้เราไม่มีใครทำทำสามสี่เรื่องแบบนี้ได้เนี่ยประเทศไทยก็จะปลอดภัยคนไทยปลอดภัยมีอาชีพให้กับเขาสังคมไทยขับเคลื่อนได้ความปลอดภัยที่ชายแดนมีความปลอดภัยที่ในเมืองมีเท่านี้เราก็จะไปด้วยกันได้ครับ